กราบสวัสดีครับ ผมวายควันหอม วันนี้จะเป็น tzm นะครับ เสื้อตัวนี้เขาส่งมาให้ผมแก้งานนะครับ เขาบอกว่าเอาไปให้ร้านทำแล้วทีเนี้ยนี่ท่านผู้ชม อ่าใช่ คืออาการลูกละลายนะครับ อันนี้คืออาการลูกละลาย ซึ่ง ซึ่งอาการลูกละลายเนี่ย มันจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อไฟแรงน้ำมันบางนะครับ ทีนี้ถ้าสมมุติว่ารถเป็นรถเดิมๆนะครับ ผมก็ไม่ได้ถามเขานะว่าเป็นรถเดิมหรือเปล่า ซึ่งรถเดิมเนี่ย อาการเนี่ยมันจะไม่ค่อยเกิดขึ้นนะครับ มันจะเกิดกับรถเดิมได้น้อยมาก ถ้าเป็นรถเดิมแบบไม่ทำเลยนะ คาบูเดิม ไฟเดิม กล่องเดิม จะไม่สามารถเกิดเหตุการณ์แบบนี้ได้นะครับ หรือว่าอาจจะเกิดได้แต่น้อยมาก และสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับเจ้า tzm ตัวนี้ เพราะว่า หนึ่ง เสื้อนะครับ เขาบอกว่าทีแรกมันเป็นเสื้อไม่ปอก แล้วทีนี้พอเอาเข้าช่างเขาก็เอาไปตีปอกนะครับ เพื่ออะไรก็ไม่รู้ แล้วลูกสูบท่านผู้ชมถ้าสังเกตดีๆนะ ถ้าใครตาดีๆนะครับ สังเกต มันไม่ใช่ลูก tzm นะครับ มันเป็นลูก ที แซด อาร์ ท่านผู้ชม และลูก ที แซด อาร์ น่ะ ทุกคนจะรู้ใช่ไหมว่าหัวมันนูนกว่า tzm หลายเท่าเลย จัดว่าเป็นเท่าเลยก็ได้นะ และนี่คือลูก tzm ท่านผู้ชม อันนี้คือหน้าตาลูก tzm นะครับ หัวจะเรียบอย่างนี้นะครับ เรียบไปเลยอ่ะ และเดี๋ยวผมจะมาบอกสาเหตุที่มันเกิดอาการละลายนะครับ นี่ท่านผู้ชมพอมองออกไหมครับ ฝั่งขวาตัวนี้จะเป็นลูก tzm เดิมนะฮะ ส่วนฝั่งซ้ายเป็นลูก ที แซด อาร์ เห็นอะไรไหมใช่ท่านผู้ชม หัวมันนูนกว่านะครับ หัวนูนกว่าเยอะเลย เยอะเลยนะครับ ซึ่งพันของ tzm เนี่ย พันของ tzm เดิมๆนะครับ หัวจะแบนอย่างนี้ และฝาสูบครับจะหน้าตาแบบนี้จะไม่เหมือนชาวบ้านเขาเลย คือ tzm เนี่ยจะไม่เหมือนใครเลยนะครับ เพราะฝาตัวนี้นะครับ ออกแบบมาเพื่อรับลูกตัวนี้โดยเฉพาะ แมทกับลูกตัวนี้โดยเฉพาะนะครับ เนื่องจากว่าเบ้าฝาเนี่ยมันเป็นอย่างนี้ คือมันมันก็แบนแหละ เบ้าฝามันก็แบนแบนไปเลยอะ่ะ เพื่อรับตัวนี้นะครับ ถ้าเป็นของตัวอื่นเนี่ย เบ้าตรงเนี้ยมันยุบลงไปถูกป่ะ มันจะ slope ลงไปนะครับ ถ้าเป็นของตัวอื่น เพราะว่าตัวอื่นลูกหัวมันนูน ซึ่ง tzm หัวไม่ได้นูนนะครับ และการที่เอาลูก ที แซด อาร์ ไปใส่ tzm นะครับ ถามว่ามันทำได้ไหม มันทำได้ท่านผู้ชม มันทำได้ มันทำได้ แต่ว่าทำแบบเนี้ยมันผิดนะครับ คือมึงปาดหัวลูกอ่ะ ควรจะปาดให้เรียบ ถ้าสมมุติว่าปาดไม่เรียบ การที่ใส่แกะ กูเพิ่งจะถอดไปเมื่อกี้ การที่ทำให้หัวลูกนูนกว่าปกตินะครับ ทำให้หัวลูกวิ่งเข้าหาหัวเทียนได้เยอะขึ้นนะครับ และมันทำให้กำลังอัดได้เยอะขึ้น และมันก็ทำให้ใกล้ไฟเยอะขึ้นด้วย ใกล้ความร้อนท่านผู้ชมพูดง่ายๆนะครับใกล้ความร้อนมากขึ้น มันวิ่งเข้าหาความร้อนได้มากขึ้นนะครับ นี่แหละสาเหตุที่ทำให้ลูกละลายและอีกหนึ่งสาเหตุที่ เป็นปัญหาความร้อนของ tzm นะครับหรือว่าเนี่ยอาจจะละลายอาจจะละลายเพราะสาเหตุอื่นด้วยนั่นคือวาล์วน้ำถ้าสังเกตดีๆนะครับท่านผู้ชม tzm เนี่ยจะเป็นรถ เป็นรถที่ค่อนข้างจะเป็นรุ่นใหม่ไปแล้วมันจะมีวาล์วน้ำซึ่งกูไม่รู้จะมีมีไว้ทำเหี้ยอะไรนะครับวาล์วน้ำเนี่ยคือมันไว้ใช้ขี่กับรถเมืองหนาวนะฮะ ถ้าวาล์วน้ำตัวนี้เสียขึ้นมาเหมือนรถยนต์ท่านผู้ชมรถยนต์เอ่อ รุ่นไม่ว่าจะรุ่นใหม่หรือรุ่นเก่าก็จะมีวาล์วน้ำถูกไหม วาล์วน้ำตัวนี้จะทำหน้าที่คุมอุณหภูมินะครับถ้ามันไม่ร้อนมันก็จะไม่เปิด ซึ่งถ้ามันเสียมันร้อนแล้วมันไม่เปิดน้ำก็ไม่วนนะครับเกิดอาการน้ำไม่วนเกิดขึ้นและทำให้ความร้อนสะสมในกระบอกสูบมากขึ้น ทำให้ละลาย นะครับ อันนี้ละลายช่วงไอเสียพอดีนะผู้ชม ละลายไอเสียนะครับละลายออกไอเสียเหมือนกับว่า เหมือนมันคายไม่ทันอ่ะเหมือนอย่างนั้นนะเพราะว่าช่วงตรงเนี้ยตั้งแต่ตรงไอเสียออกไปนะครับไม่ละลายแสดงว่าช่วงนี้มันยังเย็นอยู่ มันมีร้อนก็แค่ไอเสียนะครับ จากหัวเทียน หัวเทียนพุ่งลงไปหาไอเสียนะฮะ ถ้าถามว่าอาการนี้นะครับเราจะแก้ยังไงเพื่อไม่ให้มันเกิดซ้ำขึ้นอีก ง่ายๆท่านผู้ชมทำแค่สองอย่างนะครับอ่าทำสามอย่างทำแค่สามอย่างนะครับคือหนึ่งเอาวาล์วน้ำออก สำหรับใครที่ถอดวาล์วน้ำแล้วหรือว่าไม่มีวาล์วน้ำนะครับตรงนี้ก็ไม่ต้องไปสนใจมันแล้วก็ทำอีกแค่สองอย่างคือหนึ่งแยงเสื้อนะครับกับสองใส่ลูกให้ตรงรุ่น แค่นั้นเองครับมันไม่สามารถใส่ลูก ที แซด อาร์ ได้ คือผมก็ว่าไอ้ช่างคนนั้นน่ะที่ทำมันเนี่ยผมว่ามันก็รู้แหละ มันก็รู้แหละว่าลูก tzm อ่ะหัวมันหัวมันเรียบนะครับมันไม่นูนเนี่ยทำมึงทำเหมือนลูกแกมมาเลย อันนี้ผมไม่รู้นะว่าลูกไซส์อะไรนะครับเดี๋ยวต้องไปหาเทียบไม่รู้ว่าจะมีด้วยหรือเปล่านะ นะครับปกติ tzm หัวมันเรียบ เนี่ยถ้าดูดีๆด้วยนะถ้าดูใกล้ๆนะครับ บ่ามันจะไม่เสมอกันด้วยซ้ำเห็นไหม tzm จะเรียบกว่านะครับเจ้าตัวนี้จะสูงกว่า มันเป็นสูตรของ tzm โดยเฉพาะท่านผู้ชมหัวลูกแบบเนี้ย น่าจะมีรุ่นเดียวในสองจังหวะด้วยมั้งที่ใช้ลูกแบบนี้ก็คือ tzm นะครับเหมือนลิขสิทธิ์เฉพาะ tzm อ่ะ และถ้าเอาลูกเอาลูก tzm ไปใส่ตัวอื่นไม่ก็กลายเป็นไม่วิ่งไปอีกเพราะว่ามันมีไม่มีกำลังอัดนะครับแต่ฝาตัวนี้มันทำมารับลูกตัวนี้แล้ว และก็รู้สึกว่าลูกปืนนะลูกปืนมั้งท่านผู้ชม จะกระเด็นนะครับแตก ลูกปืนปลายก้านไม่รู้หรอปลายก้านหรือล่างก้านนะครับ กระเด็นแตกใส่ฝานะครับหรือว่าอาจจะเป็นรอยละลายก็ได้อันนี้แต่ผมก็ต้องทำฝาด้วยนะเนี่ย หรืออาจจะเป็นสะเก็ดลูกก็ได้นะครับเพราะว่ามัน มันไม่มีอะไรที่เหมือนลูกปืนเลยอะ และภายในกระบอกสูบท่านผู้ชมเห็นไหมเอ่ย แสงเข้าถึงไหม นะครับ เป็นรอยค่อนข้างจะเยอะพอสมควรนะฮะ เห็นไหม ตรงนี้เป็นรอยนะครับ รอยไหม้ ไหม้ละลายติดเลย ไม่รู้ว่าไซส์อะไรเนี่ย จะไปหาไซส์ได้เปล่า อันนี้ผมต้องมาเก็บงานปอกนะครับ เก็บงานปอก เอ่อ งานปอกไม่เยอะมากนะครับ จะมีเหลื่อมก็แค่ไอเสีย ไอเสียตัวที่สามนะครับ ใช่ไหมมันมีสามลูกใช่ไหมก็เรียกว่าตัวที่สามกับตัวที่สองกันเนาะ นะครับ หรือว่าไอเสียตัวเล็กนั่นแหละ อันนี้จะใช้วาล์วตรงรุ่นนะครับ ถ้าใช้ของ TZR ใช้ไม่ได้นะ ใครใช้ TZR เลิกเลิกคิดซะนะครับ ว่าเอา TZR มาใส่ถามว่ามันใส่ได้ไหมใส่ได้ แต่ว่าไอเสียมันจะออกไม่ได้ เพราะมันไม่เหมือนกันนะครับ ถ้าใครคิดจะใส่ลูก TZR หรือว่าเอาลูก วี อาร์ มาทำเลิกคิดซะนะครับ เลิกมึงเลิกคิดไปเลยนะครับ หรือว่าถ้าจะทำก็ต้องให้พอดีกับลูกเป๊ะๆ เป๊ะๆเลย ถ้าไม่งั้น หัวลูกจะนูนสูงเกินไปนะครับ ทำให้กำลังอัดมากเกินและสะสมความร้อนด้วย ทำให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้นะครับ อ่า จริงๆไม่จำเป็นต้องเป็น tzm อย่างเดียวนะ จะเป็น วี อาร์ TZR เค อาร์ แอล เอส แซด หรือว่า Mate หรือว่าตัวอื่นก็สามารถเกิดเหตุการณ์แบบนี้ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถเดิมก็ตามแต่ เพราะหัวลูกมันนูนเกินไปนะครับ มันนูนเกินไป แต่บางทีมันอาจจะไม่เขกฝาบอกเรา นึกออกไหม มันนูนแหละ แต่มันไม่ชนฝา มันยังไม่ชนไง มันเหลือระยะนิดนึงที่จะชนแต่ไม่ชน ทำให้ความร้อนสะสมนะครับ ถ้าอาการรถมันไม่บอกเราเนี่ย เราก็จะไม่รู้ใช่ไหม เราก็จะขี่จนมันพัง แนะนำมาใช้ลูกตรงรุ่นนะครับ หรือว่าลองเทียบสลักแบบนี้ ถ้าใครไม่เข้าใจนะ ให้เอาสลักเนี่ยเทียบแบบนี้นะครับ แล้วก็วางไว้กับพื้นอย่างนี้ เอาเป็นว่าวางไว้กับพื้นแล้วกันนะ อ่ะสมมุติว่าวางไว้กับพื้นแบบนี้ และเทียบด้วยสายตาดูนะครับ ว่าหัวลูกนูนกว่ากันเยอะไหม ร่องแหวนอะไรๆเนี่ยสูงกว่ากันเยอะไหม ร่องแหวนสูงก็มีผลนะครับ ไม่ใช่ไม่มี ถ้าหัวลูกนูนกว่าเยอะ แนะนำให้เอาไปปาดลงนะครับ เหมือนแดด แดดที่ใส่ลูกแกม ใส่ลูกแกมจะปาดหัวลง ถ้าใส่ลูกวีจะไม่ปาด หรือบางสูตรก็ปาดนะครับ บางสูตรก็ไม่ปาด บางสูตรไม่ปาดก็ไม่มีปัญหานะ ผมก็ ก็เคยใส่ก็ไม่มีปัญหา ยังไม่มี แต่ลูกแกมแน่ๆคือต้องปาดนะครับ เพราะหัวมันนูนกว่า วี อาร์ และ TZR เยอะมาก นะครับ ถ้าใครใส่ tzm ก็ปาดให้เท่าเดิม ถ้าใครจะใส่ลูก วี อาร์ หรือ TZR นะครับ ปาดให้เท่า เท่าเป๊ะๆเลยนะ เป๊ะๆเลย ถ้าเกินจะเป็นอย่างนี้เนี่ย หรือใครอาจจะเถียงว่า เอ้ยพี่กูทำแล้วยังไม่พัง เดี๋ยวก็พัง ใครคิดจะใส่จริงๆ จะใส่ให้ลูกมันนูนอย่างนี้ เนี่ย เอาดูอย่างนี้เลย สิ่งที่ต้องทำ ต้องทำหลักๆเลยนะครับ คือมึงต้องเอาฝาตามไป ถ้าฝามึงไม่ตามเล่นใส่เบ้าเดิมก็จะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นได้นะครับ ก็คือเราต้องทำเบ้าอ่ะ เราต้องทำเบ้าเฉพาะนะครับ แต่มึงต้องไปลงกลึงเซียนๆหน่อยนะ ถ้าเขาไม่เซียนเขาก็จะ ก็ ก็จะทำ ทำเท่าที่เขาจะทำให้แค่นั้นนะฮะ ก็คือเขาก็จะไม่รู้สูตรว่ามันสูตรเป็นยังไง ซึ่งผมก็ไม่รู้หรอกสูตรมันเป็นยังไง เพราะว่าปกติถ้าผมใส่ลูก tzm อ่ะ ใส่กับ วี อาร์ นะครับ ก็ จะใช้ฝาเดิมเดิมหมดเลย ลูกก็เดิมนะครับ จะไม่ไปพิเรนอะไรกับลูกมันนอกจากเจาะรูลูกแค่นั้นเอง เจาะให้มันกักอดลูกแค่นั้นนะครับ ถ้าท่านผู้ชมจะใส่ลูกตัวอื่นก็ต้องทำฝารับนะครับ ฝารับลูกด้วย ไม่ใช่ว่าใส่ได้เลยนึกจะใส่ก็ใส่ไม่ใช่นะครับ สลักตรงกันใส่เลยไม่ใช่นะ เบ้าตรงเบ้าหัวเทียนตรงเนี้ยจะเป็นของเดิมก็ได้ แต่ตรงเนี้ยตรงนี้เราต้องจิกมันลงไป เอาลงไปเลย เพราะว่ามันไม่ได้รับหัวตรงนี้นะครับ จะทำให้ตรงนี้มัน มันมนลงไปอีกก็ได้ โอเคท่านผู้ชม เดี๋ยวเราจะมาเก็บงานนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะเอาลูกไปคว้านกันแล้วกันเนาะ ไม่รู้จะเสร็จทันหรือเปล่านะ เสร็จทันก็ลงคลิปวันนี้แหละ ถ้าเสร็จไม่ทันก็ถ่ายกันวันต่อไปนะครับ เจ้าตัวนี้ไม่ได้ร้อนที่ปอกซะส่วนใหญ่นะ ส่วนใหญ่จะร้อนที่ลูกกับฝา เนี่ยสองสาเหตุนะครับ ลูกกับฝา เพราะฝามันมีวาล์วน้ำผมก็ไม่แน่ใจว่าวาล์วน้ำตัวนี้มันพังหรือเปล่า ต่อให้มันไม่พังมึงก็ต้องถอดครับ ถอดทิ้งไปเลย ไม่ต้องคิดว่าอยากจะมาใส่วาล์วน้ำให้มันเท่เหมือนต่างประเทศนะครับ เพราะว่าประเทศไทยมันเป็นเมืองร้อน มึงขี่ไปนิดนึงความร้อนก็ขึ้นแล้ว มึงไม่ต้องห่วงหรอก บ้านเรามันไม่มีหิมะนะครับ พวกนี้ใช้กับพวกที่เวลามีอากาศหนาวหรือว่ามีหิมะตกนะฮะ แต่บ้านเราไม่มีถอดทิ้งไปเถอะ
เอานะครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็แก้งานแล้วนะฮะก็คงไม่สวยเท่าไหร่เนาะ ไม่สวยหรอก เอาจริงๆมันไม่สวยเท่าไหร่นะเพราะว่าไอเสียตัวเล็กแยงยากมาก เห็นไหมครับ ค่อนข้างจะแยงยากนะฮะไอเสียตัวเล็กส่วนตัวใหญ่มันก็มันก็พอแยงได้นะ พอขาวๆอยู่ แต่แยงได้ไม่หมดนะครับเห็นไหมมันจะมีดำๆเพราะว่าดอกคาร์ไบผมมันเข้าไม่ถึงนะครับต้องใช้หัวงอเก้าสิบซึ่งหัวงอเก้าสิบไม่มี มันต้องใช้คู่กับสายเจียลมด้วยนะครับต้องใช้สายลมผมไม่มีไงรอสิ้นปีก่อนค่อยจัด ไอเสียก็ตรงอยู่แล้วนะครับ ไอเสียได้อยู่ ไอเสียไม่ต้องแก้ไม่ต้องเก็บนะครับ โอเคท่านผู้ชมเดี๋ยวเราจะไปซื้อลูกสูบนะครับแล้วก็เอาไปคว้านกันไม่รู้จะเสร็จทันวันนี้หรือเปล่านะและนี่ ตัวนี้นะครับวาล์วน้ำที่อยู่ในนี้เอาออกไปเลยนะครับแกะออกไปเลยแกะน็อตสามตัวแล้วก็กระทุ้งจากข้างหลังออกนะครับ อ่าเดี๋ยวก็ค่อยไปหาซื้อประเก็นตัวนี้ ส่วนมากประเก็นตัวเนี้ยมันจะแถมมากับประเก็นชุดใหญ่เว้ยแต่บางยี่ห้อจะไม่มีนะเดี๋ยวไปดูก่อนว่าร้านที่ผมจะไปซื้อมันจะมีหรือเปล่าตอนนั้นจำได้ว่าซื้อมาบางทีมันก็มีบางทีมันก็ไม่มีมาโอเคท่านผู้ชมขอตัวไปซื้อลูกสูบก่อนแล้วกันนะครับแล้วก็ไปลงกลึงด้วย